เอามาที่ Elkie ซี แอล ซี กันดีกว่านะฮะ
ครับ
เธอคนนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศขอยุติสัญญากับทางค่าย Cube Entertainment ที่เธอสังกัดอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
เรื่องราวของรายได้ต่างๆ ซึ่งวันนี้มีความคืบหน้าครับ
อืม ครับ
ถัดจากเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็มีข่าวว่า Elkie นะครับหรือว่า Elkie ชงเนี่ยนะฮะสมาชิกชาวฮ่องกงของ ซี แอล ซี ส่งทนายยื่นฟ้องยุติสัญญาทางค่าย Cube Entertainment ต้นสังกัดของ ซี แอล ซี หลังจากได้รับการปฏิบัติจากทางบริษัทอย่างไม่เป็นธรรม รวมทั้งไม่มีความโปร่งใสเกี่ยวกับรายได้ ซึ่งในเอกสารคำฟ้องนะฮะก็ลงท้ายว่าหลังจากค่าย Cube เนี่ยได้รับคำร้องนี้ ถือว่าสัญญาที่มีต่อ Elkie เป็นโมฆะทันทีครับ และขอให้ส่งเอกสารเกี่ยวกับรายได้ของเธอระหว่างที่ยังมีสัญญาอยู่กลับมาภายใน สิบห้า วัน หากไม่อย่างนั้นจะดำเนินการเรียกร้องความเป็นธรรมอย่างถึงที่สุดครับ
Elkie เนี่ยนะครับเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิก ซี แอล ซี เนี่ยเมื่อปี สองพันสิบหก คือถัดปีหนึ่งเนี่ยถัดจากที่มีการเดบิวต์วงนะครับกับสมาชิกก่อตั้ง
ครับ
ห้า คน ซึ่งรวมถึงสอนชลนสร สัจจกุล สมาชิกชาวไทยอยู่ด้วยนะครับ รวมทั้งตามประวัติระบุว่า Elkie เคยเป็นดาราเด็กของสถานีโทรทัศน์ ที วี บี ของฮ่องกงถ้าจำกันได้ผมนี่ชอบดูเลยทีเดียวนะครับ
อืม ครับ
เธอเนี่ยได้มีการโพสต์จดหมายถึงแฟนๆ ผู้ติดตาม ซึ่งเขียนไว้ด้วยลายมือมีทั้งภาษาเกาหลี ภาษาจีน ภาษาอังกฤษด้วยนะจดหมายเนี่ยนะครับ ไม่มีการพูดถึงความขัดแย้งทางกฎหมายที่เกิดขึ้นกับต้นสังกัดนะครับ แต่เธอก็พูดถึงความตื่นเต้นนะฮะที่จะมีต่อในอนาคตของเธอที่ใกล้จะเข้ามาละ รวมถึงขอบคุณเพื่อนๆ ร่วมวง ซี แอล ซี นะครับ ที่เหมือนเป็นครอบครัวสำหรับเธอครับ
คือจากตรงนี้แฟนๆ แล้วก็ชาวเน็ตก็เลยมองว่าข่าวเรื่องของการฟ้องร้องฉีกสัญญาจากทางค่าย Cube เนี่ยนะฮะน่าจะเป็นความจริงแหละ หรือว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ Elkie เตรียมจะเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยว
อืม
แต่ทั้งหมดคงต้องรอตัวดาราศิลปินสาวฮ่องกงรายนี้เนี่ยออกมายืนยันด้วยตัวเองครับ
ครับ
แต่ไม่หรอกเพราะว่าเหมือนแบบ
อืม
ซี แอล ซี เหมือนเดบิวต์มานานแล้วกระแสยังไม่เป็นตามที่คาดเอาไว้
ครับ คุณก็เลยคิดว่าน่าจะย้าย แยกย้ายไป
แยกออกมาแล้วก็แบบมาทำ
ทำนู่นทำนี่แทน
ผลงานเดี่ยวของตัวเองนะฮะ
อ่า ครับเดี๋ยวก็รอติดตาม
อืม